สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สำหรับในหน่วยการเรียนรู้วันนี้เราจะยังคงอยู่ที่ทวีปอเมริกาเหนือนะคะ ซึ่งในครั้งที่แล้วคุณครูพูดถึงลักษณะภูมิประเทศไป วันนี้เราจะมาต่อในส่วนของลักษณะภูมิอากาศค่ะ ปัจจัยที่ใช้ในการควบคุมภูมิอากาศ ปัจจัยหนึ่งก็คือมาจากลม ซึ่งทิศทางลมก็จะมีทิศทางของลมประจำอยู่นะคะ ลมที่1คือลมขั้วโลกค่ะ พัดพาความหนาวเย็นมาจากขั้วโลกเหนือ ลมที่2คือลมตะวันตก พัดจากมหาสมุทรแปซิฟิก ทำให้เกิดความชุ่มชื้นบริเวณด้านรับลม ส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังเขาก็จะมีความอับลม จึงเกิดความแห้งแล้งนะคะ ลมต่อไปคือ ลมด้านตะวันออกเฉียงเหนือ ในส่วนของลมตะวันออกเฉียงเหนือนี้นะคะ พัดความชื้นมาจากมหาสมุทรแอตแลนติก ทำให้เกิดฝนตกชุกบริเวณด้านตะวันออกของทวีปนั่นเองค่ะ ปัจจัยที่ช่วยในการควบคุมอุณหภูมิ อย่างหนึ่งก็คือการวางตัวของเทือกเขาค่ะ สังเกตเห็นว่าในแผนภาพที่คุณครูส่งให้เด็กๆดูอยู่นี้ เป็นทิศทางลมนะคะ ที่พัดผ่านเทือกเขาร็อกกี้ พัดผ่านเทือกเขานี้นะคะ เขาก็จะกั้นขวางความชื้นเอาไว้ ทำให้ลมที่พัดผ่านเนี่ยค่ะ ไม่สามารถผ่านไปได้ทั้งหมด ด้านหน้าของเทือกเขาจึงมีความชื้นมาก แล้วก็มีฝนตก ส่วนด้านหลังก็จะมีลมร้อนนะคะ เกิดความแห้ง จากแผนภาพนี้นะคะ จะสังเกตเห็นได้ว่าด้านหลังของเทือกเขาก็คือพื้นที่ราบเกรสแพลน และที่ราบตอนกลางก็จะมีฝนตกน้อยลงนั่นเองค่ะ ปัจจัยควบคุมอุณหภูมิ อีกปัจจัยก็คือกระแสน้ำค่ะเด็กๆ กระแสน้ำเย็นแคลิฟอร์เนีย กระแสน้ำเย็นนี้ทำให้ชายฝั่งด้านนี้นะคะ คือด้านซ้ายเนี่ยนะคะ ไม่ร้อนจัดในฤดูร้อน แม้จะอยู่ในละติจูดที่ต่ำค่ะ ต่อไปดูทางขวาด้านบนเยื้องไปด้านบนนิดนึงนะคะ กระแสน้ำเย็นกรีนแลนด์ค่ะ และกระแสน้ำเย็นเลบราดอร์ ทำให้ชายฝั่งตะวันออกของแคนาดามีอากาศหนาวเย็นมาก ต่อไปค่ะ ถัดลงมาด้านล่างทางขวา กระแสน้ำอุ่นกาฟสตรีมนะคะ ทำให้ชายฝั่งด้านนี้ไม่หนาวเย็น และแม้ว่าจะอยู่ในละติจูดต่ำค่ะ เขตภูมิอากาศและพืชพันธุ์ค่ะ คุณครูจะแบ่งออกเป็น เขตภูมิอากาศ เขตร้อน เขตแห้งแล้ง เขตอบอุ่น เขตหนาว และเขตขั้วโลก เรามาฟังกันทีละเขตเลยนะคะ เขตที่1ค่ะ เขตร้อน อุณหภูมิสูงกว่า 18 องศาของทุกเดือน ร้อนของเขายังไม่เหมือนร้อนบ้านเราเลยเนาะ อุณหภูมิเขตนี้นะคะ ก็จะแบ่งเป็นแบบร้อนชื้นแถบศูนย์สูตรค่ะ อากาศเขตมรสุม และแบบสะวันนาซึ่งจะทำให้ พืชพันธุ์นะคะมีความแตกต่างกัน แถบร้อนชื้น เขตร้อนชื้นแถบศูนย์สูตรนะคะก็จะเป็นป่าดิบชื้นใบเขียวไม่ผลัดใบ เขตมรสุมก็จะเป็นไม้ป่าโปร่งค่ะ แถบสะวันนาก็จะเป็นทุ่งหญ้าสลับกับไม้ใหญ่ที่ทนแล้งนะคะ ต่อไปค่ะ ภูมิอากาศเขตแห้งแล้ง จะมีฝนตกน้อยค่ะ กลางวันอุณหภูมิสูง กลางคืนอุณหภูมิต่ำ มีลักษณะอากาศที่แตกต่างกันนะคะ จะแบ่งออกเป็นแบบทะเลทรายเขตร้อนค่ะ แบบทะเลทรายเขตอบอุ่น แบบกึ่งแห้งแล้งเขตร้อน และแบบกึ่งแห้งแล้งเขตอบอุ่น ซึ่งลักษณะของพันไม้ก็จะไม่ได้แตกต่างกัน จะเป็นกลุ่มของตะบองเพชร ไม้พุ่ม ไม้หนาม และหญ้านะคะ ต่อไปค่ะ อุณหภูมิเขตอบอุ่น จะมีอุณหภูมิเฉลี่ยของเดือนนะคะ ต่ำกว่า 18 องศาค่ะ มีฝนตกทุกเดือน จะเป็นแบบเมดิเตอร์เรเนียนค่ะ แบบชื้นสลับแล้งเขตอบอุ่น แบบชื้นกึ่งเขตร้อน และแบบชื้นฝั่งตะวันตกภาคพื้นสมุทรค่ะ พันไม้ก็จะมีความแตกต่างกันในแต่ละพื้นที่ค่ะ ภูมิอากาศเขตหนาว หนาวในที่นี้อุณหภูมินะคะ เฉลี่ยอยู่ที่ 0 องศาถึง -3 องศาค่ะ แบ่งออกเป็นแบบกึ่งอาร์กติกภาคพื้นทวีป และแบบชื้นภาคพื้นทวีปค่ะ แบบอาร์กติกภาคพื้นทวีปก็จะเป็นในกลุ่มของป่าสนนะคะ เป็นพันธุ์พืชพันธุ์ในเขตนั้น แต่ถ้าเป็นแบบชื้นภาคพื้นทวีปก็จะเป็นใบเหล็กแหลม วงของสนเขาค่ะ สุดท้ายภูมิอากาศเขตขั้วโลก พื้นที่ในบริเวณนี้นะคะ จะไม่มีฤดูร้อนที่แท้จริง นั่นก็คือ ฤดูร้อนแล้วก็ยังมีอุณหภูมิไม่เกิน 10 องศาเซลเซียสนั่นเองค่ะ มีหิมะปกคลุมอัดตัว ตกผลึกเป็นธารน้ำแข็งค่ะ แบ่งออกเป็น แบบที่ 1 คือแบบทุนดรา แบบที่ 2 คือแบบทุ่งน้ำแข็งค่ะ จะไม่มีพืชพันธุ์ที่สามารถเจริญเติบโตได้ ในแบบทุนดราก็จะมีกลุ่มของมอสหรือหญ้าบางชนิดเพียงเท่านั้นเองค่ะ ลักษณะทรัพยากรค่ะ คุณครูพูดถึงเรื่องแรกคือเรื่องของดินค่ะเด็กๆ จะมีความแตกต่างกันไปในแต่ละพื้นที่ ดินที่เหมาะแก่การปลูกเพาะปลูกนะคะ ก็จะเป็นทุ่งหญ้าแพรรี่ แล้วก็ดินตะกอนน้ำพาค่ะ จะเป็นกลุ่มแถบกลางส่วนนี้นะคะ ต่อไปค่ะ น้ำค่ะ น้ำก็จะมีแม่น้ำหลายสายค่ะ ส่วนใหญ่มีต้นกำเนิดจากภูเขาสูง ทะเลสาบพบมากตอนเหนือของทวีปค่ะ ใช้สัญลักษณ์ที่แตกต่างกันเพื่อบอกมหาสมุทรที่แตกต่างกันนะคะเด็ก ป่าไม้ค่ะ ป่าไม้เป็นป่าเขตอบอุ่นและเขตหนาว ในประเทศแคนาดาและสหรัฐอเมริกาค่ะ มีป่าฝนเขตร้อนหรือป่าดิบชื้นในภูมิภาคอเมริกากลางและหมู่เกาะแคริบเบียนค่ะ สัตว์ป่านะคะก็จะมีความหลากหลายและกระจายอยู่ทั่วไปค่ะ สังเกตนะคะ สัตว์แถบทวีปอเมริกาเหนือจะแตกต่างจากบ้านเราโดยสิ้นเชิง เพราะลักษณะภูมิประเทศภูมิอากาศที่แตกต่างกันอย่างมากนะคะ แร่พลังงานค่ะ เป็นกลุ่มของถ่านหิน น้ำมันดิบ แก๊สธรรมชาติค่ะ ถ้ากลุ่มของแร่ทั่วไปนะคะ ก็จะเป็นแร่ที่พบได้มากบริเวณเทือกเขาร็อกกี้นะคะ และเทือกเขาแอปพาเลเชียนค่ะ แร่ที่พบได้ส่วนใหญ่ที่เป็นเด่นของเขาก็คือแร่ทองคำและทองแดงนั่นเองค่ะ ลักษณะของประชากรนะคะ ประชากรมีจำนวนมากค่ะ อัตราเกิดอยู่ที่เฉลี่ย 16 อัตราตายเฉลี่ยอยู่ที่ 11 ค่ะ โดยทั่วไปทุกภูมิภาคมีกลุ่มคนทำงานจำนวนมาก แต่สังเกตว่าภูมิภาคอเมริกาเหนือกลุ่มผู้สูงอายุจะเยอะ เด็กจะน้อยนะคะ ต่างกันกับอเมริกากลางที่เด็กจะมีจำนวนเยอะ แต่ผู้สูงวัยจะมีจำนวนน้อยค่ะ ต่อไปค่ะ การย้ายถิ่นฐาน ในส่วนของการย้ายเข้านะคะ มีการย้ายเข้าจากทวีปอเมริกาใต้ เอเชีย และยุโรปค่ะ การย้ายออกก็จะมีจำนวนน้อยนะคะ ซึ่งปัจจัยสำคัญเลยก็คือแสวงหารายได้และงานทำนั่นเองค่ะ ลักษณะของสังคมและวัฒนธรรม มีกลุ่มชนพื้นเมืองค่ะ ชาวอินเดียนจะมีผิวสีน้ำตาลคล้ำนะคะ ตาและผมสีดำค่ะ จมูกโด่งโหนกแก้มสูงค่ะ อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาและภูมิภาคอเมริกากลาง ดำรงชีวิตด้วยการทำไร่ ปลูกข้าวโพด มันฝรั่ง ถั่วใบยาสูบ ใช้การล่าสัตว์ สัตว์ที่ใช้เป็นพาหนะค่ะ ก็จะเป็นกลุ่มของม้านะคะ ใช้ในการล่าสัตว์นั่นเองค่ะ ที่อยู่อาศัยจะเป็นกระโจมค่ะ กระโจมของชาวอินเดียนนะคะทำมาจากหนังควายที่มีความทนต่อแดดฝนและหิมะค่ะ กลุ่มชนพื้นเมืองชาวเอสกิโมค่ะ เป็นกลุ่มผิวเหลือง ผมและตาสีดำค่ะ อาศัยอยู่ทางตอนเหนือของแคนาดา และในรัฐ阿拉สกาของสหรัฐอเมริกาค่ะ ที่อยู่ของเขาเรียกว่าอิกลูค่ะ อิกลูเป็นที่อยู่ที่ทำมาจากก้อนน้ำแข็งวางเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆนะคะ ภายในจะมีหนังสัตว์ขึงไว้ค่ะ เพื่อเป็นฉนวนกักเก็บความร้อน การดำรงชีวิตก็ใช้วิธีการล่าสัตว์ที่อยู่แถบขั้วโลกนั่นเองนะคะ อาศัยหนังกวางค่ะทำเครื่องนุ่งห่มและรองเท้าของเขาค่ะทำมาจากหนังกวางเรนเดียร์ซึ่งช่วยในเรื่องของความอบอุ่นค่ะ กลุ่มชนพื้นเมืองนะคะกลุ่มเชื้อสายชาวยุโรปค่ะเชื้อสายชาวแอฟริกา เชื้อสายชาวเอเชียค่ะก็จะมีการย้ายถิ่นฐานมาในรูปแบบที่แตกต่างกันนะคะ กลุ่มเลือดผสมค่ะจะสังเกตได้ว่าถ้าเป็นชาวผิวขาวแต่งงานกับชาวอินเดียนเราจะเรียกเขาว่ากลุ่มเมสติโซค่ะ กลุ่มผิวสีแต่งงานกับชาวผิวขาวเราจะเรียกเขาว่ามูลาโต กลุ่มชาวอินเดียนแต่งงานกับชาวผิวสีเราจะเรียกเขาว่ากลุ่มของซัมโบค่ะ ในส่วนของภาษานะคะเด็กๆภาษาจะมีหลากหลายค่ะกลุ่มที่1คือภาษาอังกฤษมีส่วนใหญ่เลยนะคะเป็นภาษาทางการในกลุ่มของภูมิภาคอเมริกากลางค่ะและในกลุ่มของทะเลแคริบเบียน สำหรับภาษาฝรั่งเศสค่ะน้อยนิดนึงแต่เป็นภาษาทางการของรัฐควิเบกนะคะ ของแคนาดาและหมู่เกาะที่เคยตกเป็นอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศสค่ะ ภาษาสเปนค่ะเป็นภาษาทางการของเม็กซิโกและประเทศในภูมิภาคอเมริกากลาง ภาษาอินเดียนค่ะใช้ในกลุ่มชาวอินเดียนพื้นเมือง ภาษาเอสกิโมก็ใช้ในกลุ่มของชาวเอสกิโมค่ะ ในส่วนของศาสนาค่ะ โดยส่วนใหญ่แล้วศาสนาที่นับถือก็จะเป็นศาสนาคริสต์ค่ะ มีกลุ่มน้อยมากที่จะนับถือศาสนาอื่นๆและไม่มีศาสนาใดๆเลยก็มีนะคะเด็กๆ เปลี่ยนแปลงทางสังคมคุณครูขอแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะคะกลุ่มแองโกลอเมริกาค่ะสาเหตุมาจากประเทศมีขนาดใหญ่มีความเข้มแข็งทางการเมืองและเศรษฐกิจประชากรมีการย้ายถิ่นฐานเข้าเมืองเป็นจำนวนมากทำให้ส่งผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมอาชญากรรมการแพร่ระบาดของสิ่งเสพติด ลด ลงของชาวอินเดียนพื้นเมืองค่ะ ต่อไปคือกลุ่มละตินอเมริกาค่ะสาเหตุมาจากสังคมชนบทเปลี่ยนแปลงไปสู่สังคมเมืองมากขึ้นประชากรมีฐานะยากจนเดินทางเข้าสู่เมืองเพื่อหางานทำค่ะผลกระทบก็คือเกิดปัญหาการลักลอบหนีเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายพื้นที่อาศัยในกลุ่มของเมืองนะคะมีความแออัดค่ะการจราจรติดขัด ลักษณะของเศรษฐกิจ ครูขอพูดถึงกลุ่มของงานเกษตรกรรมก่อนนะคะเกษตรกรรมค่ะก็จะมีการเพาะปลูกพืชพันธุ์ต่างๆนะคะ ผลไม้สกุลส้มข้าวสาลีค่ะ อ้อยข้าวโพดฝ้ายและกล้วยหอม สังเกตเห็นว่า แถบของคอร์นเบลต์ เป็นแหล่งปลูกข้าวโพดขนาดใหญ่ที่สุดของโลกนะคะ ครอบคลุมถึง 10 รัฐของสหรัฐอเมริกาเลยค่ะ พื้นที่เพาะปลูกขยายขนาดใหญ่ทำให้ปริมาณส่งออกหรือปริมาณของผลผลิตก็ค่อนข้างที่จะสูงมากสหรัฐขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศที่มีการส่งออกข้าวโพดมากที่สุดในโลกค่ะ ต่อไปค่ะ การเลี้ยงสัตว์ก็จะมีกลุ่มของโคเนื้อโคนมค่ะ แล้วก็สุกร ประมงค่ะ อยู่ในกลุ่มแถบแกรนด์แบงก์ซึ่งแถบนี้นะคะ พบว่ามีกระแสน้ำอุ่นและกระแสน้ำเย็นไหลมาบรรจบกันค่ะทำให้มีแพลงก์ตอนที่อุดมสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นก็จะมีปลาที่ชุกชุมที่สุดในทวีปอเมริกาเลยค่ะ ปลาที่พบมากนะคะ คือปลาคอดและปลาแฮร์ริงค่ะ ในกลุ่มของอุตสาหกรรม ทวีปภูมิภาคอเมริกาเหนือ อุตสาหกรรมจะเป็นกลุ่มของรถยนต์ผลิตเครื่องบินปิโตรเลียมค่ะ อเมริกาใต้นะคะจะเป็นอุตสาหกรรมรถยนต์ น้ำมัน สิ่งทอ และ อุตสาหกรรม อาหารแปรรูปค่ะ ภูมิภาคแคริบเบียนเป็นในกลุ่มของผลผลิตทางการเกษตรค่ะ น้ำมันสิ่งทอแร่ อุตสาหกรรมล่องเรือซึ่งขึ้นชื่อมาก พบมากในประเทศ โดมินิกัน และเปอร์โตริโก ในการพาณิชยกรรมค่ะ ก็จะมีสินค้าในการส่งออกและนำเข้า ประเทศในภูมิภาค อเมริกาเหนือมีปริมาณการค้าการลงทุนสูงทำให้เป็นผู้นำด้านเศรษฐกิจของโลก ประเทศในภูมิภาคแคริบเบียนมีการลงทุนน้อย สหรัฐอเมริกามี GDP สูงที่สุดเป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะ มาดูในการส่งออกนะคะ การส่งออกในแต่ละภูมิภาคของทวีปก็จะมีความแตกต่างกัน กลุ่มสินค้าที่ส่งออกก็จะเป็นกลุ่มของน้ำมัน ทองคำ ไม้แปรรูป รถยนต์ เครื่องจักร เครื่องบิน การปิโตรเลียม แร่ กาแฟ สิ่งทอ น้ำตาล ทองคำ โกโก้ นำเข้าค่ะ การนำเข้าก็จะมีหลากหลายขึ้นกับภูมิภาค ส่วนต่างๆของภูมิภาคเช่นกันค่ะ อย่างเช่น จะเป็นกลุ่มของรถยนต์น้ำมัน ยาเวชภัณฑ์ เครื่องมือทางการแพทย์ เครื่องจักร วัตถุดิบ ชิ้นส่วนรถยนต์ค่ะ ปุ๋ย เชื้อเพลิง ปิโตรเลียม อาหาร ฝ้าย และยังมีในกลุ่มของการท่องเที่ยวและการบริการ อย่างเช่น อุทยานแห่งชาติแบป เป็นจุดชมวิวเทือกเขาร็อกกี้และทิวสนที่สวยงามมาก พีระมิดกูกุลคาน เป็นแหล่งอารยธรรม มายาในเม็กซิโก น้ำตกไนแองการา เคยได้ยินชื่อใช่ไหมคะเด็กๆ และทะเลแคริบเบียน ในส่วนของการคมนาคมค่ะ มีการสร้างเส้นทางเชื่อมทวีปนะคะ เราเรียกว่าทางหลวงสายแพนอเมริกา เชื่อมระหว่างทวีปอเมริกาเหนือและทวีปอเมริกาใต้ค่ะ โดยมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่阿拉สกาถึง เมืองอูซัวยาของประเทศอาร์เจนตินาค่ะ มีความยาวถึง 48,000 กิโลเมตร ทางทะเลหรือทางน้ำนะคะ จะมีการขนส่งโดยการขุดคลอง คลองนี้นะคะเรียกว่าคลองปานามาค่ะ ใช้เป็นเส้นทางเดินเรือเชื่อมต่อระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกและ แอตแลนติกค่ะ มีการย่นระยะทางได้ถึง 22,500 กิโลเมตรเลยค่ะ โดยเส้นทางนี้เป็นเส้นทางขนส่งที่สำคัญมาก ผ่านประเทศถึง 160 ประเทศ และผ่านท่าเรือถึง 1,700 ท่าเรือเข้าด้วยกันนะคะ การเชื่อมต่อแบบนี้แน่นอนค่ะ มีความสำคัญอย่างมากในการขนส่งสินค้าทั่วโลก เปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจค่ะ ในส่วนของทวีปอเมริกาเหนือนะคะ เป็นเน้นในด้านทางด้านของเศรษฐกิจค่ะ ป้องกันการขาดดุลการค้าและการสร้างงานให้กับชาวอเมริกา ในส่วนของภูมิภาคอเมริกากลาง มีการย้ายฐานการผลิตและการลงทุนมายังเม็กซิโก ส่งผลให้เศรษฐกิจเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องค่ะ และแคริบเบียนก็จะเน้นไปในด้านของการท่องเที่ยวที่มีการขยายตัวเป็นจำนวนมาก ยังไงบ้างคะ เนื้อหาจะเยอะนิดนึง ถ้าเด็กๆเรียนรู้ส่วนไหนไม่ทัน ฟังซ้ำ ศึกษาเพิ่มเติม หรือสอบถามคุณครูมาได้นะคะ วันนี้คุณครูฝากไว้แค่นี้ค่ะ ไว้ครั้งหน้าเรามาศึกษาเนื้อหาเพิ่มเติมของทวีปอเมริกาเหนือกันต่อนะคะ สำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ